ไปส่งเอกสารค่ะ คือเอกสารอะไรที่แบบว่ามันสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ย ข้าเจ้าก็จะส่งกลับไปเลยเนาะ เพราะว่าข้าเจ้าแบบเดินทางไง เดินทางบางทีเราก็กลัวลืมนู่นลืมนี่อะค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญนะคะ ข้าเจ้าก็จะส่งทางไปรษณีย์หรือทางเคอรี่ไปก่อนนะคะ เพื่อป้องกันเอกสารสูญหาย เพราะว่ากลัวลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยนี้สะดวกค่ะ สะดวกมากๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนข้าเจ้าก็ไม่ต้องระวังกระเป๋า ไม่ต้องระวังของหายค่ะ เพราะว่าไม่มีของสำคัญในนั้นนะคะ <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศแม่สายตอนเย็นนะคะ แม่สาย สมัยนี้เลือกได้เนาะ เนี่ย มันก็จะมี โอ้ ไปรษณีย์ปิดเหียแล้ว อ๋อ เปิดอยู่ เปิดอยู่ ไปรษณีย์ที่แม่สายเนี่ยค่ะ ก็จะปิดประมาณ 5 โมงนะคะ การที่เราอะค่ะไม่ต้องรับผิดชอบเอกสารอะไรหรือรับผิดชอบอะไรของสำคัญนะคะ มันก็จะทำให้สมองเราอะค่ะ โล่งสบายมากขึ้นนะคะ เพราะถ้าเรามีสิ่งสำคัญหรือเอกสารสำคัญ เราก็จะห่วงว่ามันจะหาย ห่วงนู่นห่วงนี่อะค่ะ ดังนั้นอะการทำให้สมองโล่งๆอะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าลดความเครียดอะไรต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบว่าใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อาหารในแม่สายนะคะ ของกินอร่อยมาก